สวัสดีครับ ผมช่างธีนะครับ วันนี้ก็มีงานมาสรุปตัวเครื่องให้ฟังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น MSI อาการที่เขามาเนี่ยก็คือบานพับมันแตกนะครับ มันจะเป็นนี่ครับ นี่ ช่วงนี้ ของเขาแตกไป ตอนนี้ก็ทำการซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนเดิมแล้ว ครับ แล้วก็เครื่องนี้ก็ มันมีอาการอืดช้าด้วย ก็เลยแนะนำลูกค้าเขาให้เปลี่ยนSSD เข้าไป ตัวเครื่องจะได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาเครื่องที่แบบอืดช้า เล่นๆไปแล้วก็มันหน่วงๆอะครับทำงานแล้วหน่วงๆก็ อาจจะเป็นที่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็สามารถเอามาเช็คที่ Smile IT ได้ ตอนนี้ของเราก็เปิดครบทุกสาขาแล้วนะครับ งั้นวันนี้ช่างธีก็ขอ จบงานสรุปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ